สวัสดีครับ ก็ต่อที่มุมมองทางเทคนิคนะครับ ก็โปรโมทสัมมนาก่อนเลยนะครับ ก็ใกล้ละนะวันนี้วันพุธละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันศุกร์ ในช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คนลงทะเบียนมาก็100 ปลายๆแล้วนะครับ จะ200 คนละนะครับ ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนมาก็สามารถลงทะเบียนมาได้นะครับ ก็เป็นเรื่องของเทคนิคการเทรดของดร.อเล็กซานเดอร์ เอลเดอร์แหละนะซึ่งผมคิดว่าเรียนไปเนี่ยก็น่าจะได้หยิบไปใช้กันเลยแหละนะครับ อันเนี้ยนะครับผมใบ้ให้นิดนึงแล้วกันในเรื่องของ triple screen เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของ multi time frame ด้วยนะครับ คนบางทีชอบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมไม่ค่อยดูหลาย time frame ประกอบกันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาเรียนวันศุกร์นี่แหละนะครับ จะเห็นว่าทำไมผมถึงคิดว่าไม่จำเป็นต้องไปดูหลาย time frame อะไรประกอบเป็นขนาดนั้นหรอกนะครับ ส่วนเหตุผลคืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนวันศุกร์ในช่วงบ่ายนะครับ โอเค ก็กลับมาที่ภาพตลาดนะครับ ซูมเข้ามาดูก่อนนะครับ SET Index นะครับ SET Index เป็นยังไงนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับปิดที่ 1268 นะครับ ก็แปลว่าจุดที่เราคุยกันไว้ว่า 1267 เนี่ยต้องกลับมายืนให้ได้ ถ้าเกิดมันจะเป็น false break เนี่ยก็เหมือนจะใช่นะครับ เพราะว่าตอนนี้กลับมายืนเหนือ 1268 ได้แล้วนะครับ ซึ่งการกลับมายืนได้เนี่ยไม่แปลกนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เรามีการคุยในเรื่องของ sentiment indicator ไปแล้วนะครับ ที่เราบอกว่า เออเราเห็นว่าตัวของต่างชาติเนี่ย เมื่อวานเราเจอแท่งแดงตรงนี้ถูกไหมครับ ตรงเราเจอแท่งแดงตรงนี้แต่เราเห็นว่าเอ๊ะต่างชาติเนี่ย มันออกจากเขต bearish นะครับมา neutral นะครับเราก็เลยบอกว่าน้ำหนักเนี่ยในการเป็น false break อ่ะมันเยอะขึ้นนะครับมันเยอะขึ้น แล้วก็มาเมื่อวานนี้ก็คือมา confirm เลยว่าโอเค กลับมายืนเหนือ267ละก็แปลว่าที่หลุดลงมาเนี่ยอาจจะเป็น false break นะครับถ้า false break แล้วยังไงต่อนะครับถ้ามันเป็น false break แล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องกลับเข้ามาในกรอบของ sideway นะครับนี่คือกรอบ sideway อันใหญ่นะครับแต่เราก็อย่าเพิ่งไปมองว่ามันจะโอ้โหจะกลับขึ้นไปขนาด 1320 เลยนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับทีละ step ไปก่อนนะครับ step แรกคือ 1278 ที่มันเป็น gap ที่เปิดไว้ตอนวันศุกร์นะครับก็ ช่วงนี้จะเห็นว่าโอ้โหก็เวลามีการเปิด gap อะไรเนี่ยเปิดก็ปิดเปิดก็ปิดนะครับมันก็เป็นภาวะที่สอดคล้องกับเรื่องของ sideway แหละนะครับเวลา sideway เนี่ย gap เนี่ยเปิดเดี๋ยวก็ปิดเปิดเดี๋ยวก็ปิดนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงที่มันเป็น trending เนี่ยบางที gap เนี่ยไม่ต้องปิดก็ได้เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของ breakaway นะครับนี่ก็เป็นความรู้เรื่องของ gap นะครับ ดู Market Breadth กันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าMarket Breadth เป็นยังไงบ้างนะครับหลังที่ตลาดฟื้นตัวนะครับก็ New Low ก็ลดลงต่อนะครับตอนนี้ก็ลงมาเหลือ 24% ละนะครับส่วน New High ขึ้นมานิดหน่อยนะครับขึ้นมาที่ 11% ก็ตอนนี้อัตราส่วนเริ่มดีขึ้นนะครับถ้าจำได้เมื่อก่อนที่ผมบ่นๆว่าโหตลาดมันเล่นยากเหลือเกินเนี่ยนะครับอัตราส่วนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ3เท่านะครับก็คือ New High เนี่ยประมาณสัก10 New Low อ่ะ30นะครับแต่ตอนนี้อัตราส่วนเนี่ยอยู่ประมาณ2เท่านิดๆละนะครับก็แปลว่าความยากในการเล่นเนี่ยมันเริ่มลดลงนะครับแต่ยังบอกไม่ได้ว่ามันง่ายนะครับเพราะว่าถ้าตลาดที่มันง่ายเนี่ยคือ New High ต้องมากกว่า New Low นะนั่นคือ easy mode แต่ตรงนี้คือแค่บอกว่ามันยากลดลงนะครับ ก็ไปที่ภาพของ Set 50 Future นะครับ สำหรับตัวของ Future ก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าโชคดีแหละนะครับเพราะตอนวันจันทร์นี้เราคุยกันไปว่า ไอ้ภาพรายวันนั้นมันก็เสี่ยง sideway down อยู่แต่ว่า ไอ้ภาพราย30นาทีเราบอกมันอยู่ที่กรอบล่างแล้วยังไงก็ต้องแบบติดไม้ติดมือไว้หน่อยนะครับก็เลยแนะนำให้เปิด long ไว้เพราะว่าตอนนั้นมันมีเรื่องของ discount มาช่วยด้วยนะครับผมก็เลยแบบแนะนำให้เปิด long ไว้นะครับ ก็จาก bullish divergence ด้วยแหละนะครับตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นนะครับ ก็คงถือต่อไปก่อนนะครับผมว่า ไปรอ take แถวนี้ดีกว่านะประมาณใกล้ๆตรง836 838เนี่ยแถวเส้น SMA 200 หรือแถวกรอบบนของ Downtrend Channel นะครับไปรอ take profit ตรงนั้นสำหรับ Set 50 Future นะครับ ส่วนราคาทองคำเป็นยังไงนะครับจะเห็นว่าราคาทองคำช่วงนี้ก็ ปรับตัวขึ้นมานะครับแต่ในภาพใหญ่เราก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับที่เราให้ดูไปเมื่อวานว่าตอนนี้นะครับดอลลาร์มันกลับมายืนเหนือเส้น200ส่วน bond yield มันลงนะครับดังนั้น เอฟเฟกของ bond yield จะเยอะกว่าเพราะว่า หลังๆเนี่ยนะคนก็ให้น้ำหนักกับ bond yield มากกว่านะครับก็เลยทำให้ทองคำมาปรับขึ้น แต่ถามว่าปรับขึ้นแล้วทำให้ทองคำเป็นขาขึ้นไหมก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยภาพใหญ่มันก็ยัง sideway อยู่ดีแหละนะครับดังนั้นเดี๋ยวถ้ามันขึ้นไปใกล้ 4,200 อ่ะมันก็จะน่า short เหมือนเดิม แต่ความน่า short แต่ละรอบเนี่ยมันจะลดลงนะครับลองนึกภาพประมาณนี้ คือเวลาเราดูพวก future เนี่ยนะครับจะ ทุกคนน่าจะเริ่มพอจับสังเกตได้แล้วล่ะนะครับว่าเรื่องของ future เนี่ยเราไม่ได้ดูแค่ทิศทางว่าขึ้นหรือลงอย่างเดียวนะครับเรายังพยายามหาความได้เปรียบเรื่องของ premium discount ด้วยนะครับที่บอกเราบอกก่อนหน้าเนี่ยนะครับเวลามันขึ้นมาที่กรอบบนเนี่ย เล่น short มันได้เปรียบมากกว่าเพราะตอนนั้นเนี่ยค่าพรีเมียมเนี่ยมันอยู่แบบมันอยู่ประมาณแบบ30กว่าเหรียญนะตอนนี้มันอาจจะเหลือประมาณ20กว่าเหรียญละนะครับดังนั้นแต่ละรอบเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยสมมติมาที่จุดเดิมเนี่ยไอความมันก็ยังน่า short อยู่แหละแต่ความน่า short มันจะลดลงเพราะว่าไอตัวค่าพรีเมียมมันจะหดลงไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ไปที่ราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมัน ก็โดนขายลงมานะครับแต่ก็มีแรง ซื้อกลับขึ้นนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมันก็ยังวิ่งในกรอบของ กรอบ sideway down เหมือนเดิมสำหรับตัวของราคาน้ำมันนะครับ มาคุยที่ sector rotation กันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับที่เราคุยไปว่า sector rotation เนี่ยผมไม่อยากเน้นเพราะว่ามันหลุดกรอบล่างลงไปแต่ตอนนี้เวลามันดึงกลับมาได้เป็น false break แล้วเนี่ยนะครับเราคิดว่า sector rotation เนี่ยจะกลับมาใช้ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าภาพมันเริ่มกลับมาเป็น sideway แล้วนะครับก็พยายามหากลุ่มนะครับที่มันจะเข้าในโซนของ leading แล้วกันสมมติเราดูตรงนี้นะครับจะเห็นว่า healthcare เนี่ยใกล้จะมา leading นะครับเราอาจจะแบบ แวบไปดู healthcare หน่อยว่าแต่ละตัว healthcare เป็นยังไงนะครับ BDMS นะครับ BDMS จะเห็นว่าอ้าวลงมาแถว low เดิมนะครับแต่ยังไม่หลุดนะครับถ้าหลุดก็น่าจะเกิด divergence นะครับส่วน BCH เนี่ย BCH ตอนเนี้ย ภาพก็ต้องชัดนะว่าเป็น bullish divergence เนี่ย ชัดเลยนะครับส่วนตัวของ PR9 อย่างเงี้ยนะครับก็ เริ่มใกล้จะออกจากเขต oversold ก็อาจจะ rebound นะครับหรือตัวของCSG อาจจะฟื้นมาละอย่างเงี้ยไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับดังนั้นที่ผมเปิดดูเร็ว4ตัวเนี่ยนะครับตัวที่ดูน่าสนใจก็จะมี BCH ที่ divergence ชัดนะครับส่วนอีกตัวก็ PR9 ที่แบบว่า ใกล้จะออกจากเขต oversold นะครับนี่ก็สามารถใช้เป็นไอเดียในการเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลได้เพราะว่า healthcare มีโอกาสจะมาที่ leading zone เดี๋ยวเราก็มาที่ หุ้นแนะนำมาดีกว่านะครับ สำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกนะครับก็เป็นตัวของ JMT นะครับ สำหรับตัวของ JMT เนี่ย เราจะเห็นว่า ล่าสุดนะครับ ราคาเนี่ยก็ไม่ทำโลใหม่ละนะครับยืนได้ที่โลเดิมละ คือก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่ผ่านเส้น200วันเนี่ย lower low ตลอดนะครับแต่ตอนนี้ยืนได้ที่โลเดิมละนะครับRSI เนี่ยก็เป็น bullish divergence นะครับแล้วก็ RSI เนี่ยยังออกจากเขต oversold ด้วยนะครับเราเลยมองว่า JMT เนี่ยน่าจะเกิดรอบ technical rebound ขึ้นไปได้นะครับแนวต้านถัดไปแนวต้านที่เส้น SMA 20 วันก็ประมาณช่วง 8.95 นะครับระหว่างทางก็มี 8.75 แนวรับก็ 8.4 stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 8.2 สำหรับตัวของ JMT นะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ CBG นะครับสำหรับ CBG เนี่ยก็ เกิดการกลับตัวตั้งแต่แถวนี้แล้วล่ะนะครับแต่ตอนนี้ก็ confirm มากยิ่งขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าเส้น 20 วันเนี่ยมันไม่สามารถกลับมายืนได้นะครับจะเห็นว่า test ตรงนี้ยืนไม่ได้ test ตรงนี้ยืนไม่ได้ แต่ล่าสุดนะครับก็คือกลับมายืนเหนือเส้น 20 วันได้ละเราเลยมองว่า CBG ก็มีโอกาสจะฟื้นตัวกลับขึ้นไปต่อนะครับแนวต้านคือ 45.25 แล้วก็ 47.5 แนวรับคือ 43.75 stop loss ถ้าต่ำกว่า 42.50 สำหรับตัวของ CBG นะครับ ตัวถัดมาเป็น WHA นะ WHA ต้องดูคู่กับตัวของอมตะนะครับ เมื่อวานเนี่ยในช่วงตอบคำถามที่เราคุยเรื่องอมตะไปว่าอมตะมันเป็นเหมือนเป็นการ pull back เพื่อขึ้น เพราะว่ามันถอยมาที่เส้น SMA 20 แล้วมันยืนได้นะครับเราก็คุยไปว่าถ้ามันเบรกตรงนี้ได้มันก็น่าจะปรับตัวขึ้น ซึ่งก็ปรับตัวขึ้นไปแรงนะครับ ก็เข้าใกล้ตัวเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันแล้วนะครับดังนั้นเล่นตามตรงนี้อมตะก็อาจจะไม่ได้ละ เราเลยต้องไปดูตัวที่มัน laggard มากกว่าคือ WHA นะครับ เพราะว่าเราลองดูอมตะเนี่ยก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีการปิดเหนือเส้น SMA 20 ก่อน แล้วก็ pull back ไปทีหนึ่งนะครับแล้วค่อยขึ้นนะครับ ส่วน WHA เนี่ย เราจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่งปิดเหนือ SMA 20 ขึ้นมาเป็นวันแรกนะครับ เราก็เลยมองว่าถ้าเกิดมันขึ้นไปตามด้วยกันเนี่ย WHA ก็มีโอกาสจะพุ่งเข้าไปหาตัวเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะประมาณใกล้ๆตรง 3.46 แนวรับก็ 3.26 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 3.18 สำหรับ WHA นะครับ สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับเราก็มาดูที่ 3BBIF นะครับเพราะว่า 3BBIF เนี่ยก็ถือว่าพักตัวลงมาลึกนะครับ แต่ว่าพักตัวลงมาลึกเนี่ยมันก็มาที่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ ซึ่งเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันเนี่ยตอนเดือน 6 เนี่ยก็แตะปุ๊บก็มีแรงซื้อกลับนะครับ นี่เราก็มองว่าแตะเส้นใกล้ๆ 200 วันละนะครับ ก็น่าจะมีแรงซื้อกลับเหมือนกัน แล้วด้านบนก็มี gap ให้รอปิดด้วยที่ประมาณ 6.4 นะครับ ส่วนแนวรับก็ 6.1 stop loss ก็ง่ายมาก ถ้าต่ำกว่าเส้น 200 ที่ 6 บาทก็ stop ออกนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาเป็นตัวของ INET นะครับสำหรับตัวของINET เนี่ย ก็คือกรอบล่างของ Downtrend Channel นะครับ ก็แตะไปปุ๊บนะครับ Candle ก็กลับตัวเราก็คาดหวังว่าน่าจะมาแถวกรอบบนแถว 3.6 ได้ แนวรับก็ 3.38 Stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 3.3 สำหรับตัวของ INET แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของDOD นะครับสำหรับตัวของ DOD เนี่ยก็คือจะเห็นว่า MACD นะครับก็ตัดขึ้นเหนือเส้น Signal Line นะครับราคาก็พยายามจะกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ที่หลุดไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการหลุดแบบ false break นะเพราะว่ามันหลุดเนี่ยสังเกตเนี่ยนิดเดียวเองนะครับหลุดนิดเดียวแล้วก็พยายามดึงกลับ หลุดนิดเดียวพยายามดึงกลับ MACD ตัดขึ้นได้ ก็คิดว่า DOD ก็มีโอกาสจะฟื้นตัว แนวรับ 1.64 stop loss ถ้าต่ำกว่า 1.6 นะเป้าหมายคือ 1.73 แล้วก็ 1.78 นะครับเดี๋ยวก่อนจะไปคำถามนะไปหุ้นตัวหนึ่งก่อนนะครับก็คือตัวของ HANA นะครับตัวนี้เราก็ส่งออกไปในตัว Technical Talk เมื่อวานนะครับว่า มันก็มี gap ให้น่าเล่นเหมือนกันนะครับเพราะว่า HANA เนี่ย มี 3 gap ละ มี gap ตรงไหนบ้างนะครับนี่ gap 1นี่ gap 2นะครับอันนี้ gap 3 นะครับ สำหรับ gap 1เนี่ยมันน่าจะเป็น break away แหละ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยที่ gap 1มันคือ pattern สามเหลี่ยม แล้วก็หลุดลงมานะครับ ก็ gap 1 gap 2นะครับ หลุดเส้น 200 วันแล้วเปิด gap ลงมา ก็คงเป็น run away นะเพราะมี break away แล้วอาจจะเป็น run away ขึ้นมานะครับ แต่ gap 3เนี่ยมันก็คงไม่น่าจะเป็น run away ต่อเนื่องนะผมจะพูดบ่อยๆว่า run away ปกติก็ไม่ค่อยเห็นอยู่ละนะครับ คือถ้าตลาดสมัยก่อนเราจะเห็น run away run away ซ้อนๆกันได้นะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยผมว่า run away เนี่ยแค่เกิดอันเดียวเนี่ยก็ยากละนะครับ ดังนั้น gap ล่าสุดน่าจะเป็น exhaustion มากกว่า ผมเลยคิดว่าตัว HANA เนี่ยมีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปปิด gap ที่ประมาณ 17.6 ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ครบละสำหรับหุ้นแนะนำนะครับ เดี๋ยวถัดมาก็มาคุยกันที่ตัวของ คำถามดีกว่านะครับ สำหรับคำถามตัวแรกนะครับ เป็นที่ตัวของ Com7 นะครับ เพราะว่า GC ถามเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานมากกว่านะครับ ก็สำหรับ Com7 นะครับ Com7 จริงๆเส้น 200 ก็ควรจะเป็นแนวรับแหละ แต่ก็โดนดึงหลุดลงมานะครับ แต่หลุดลงมานะครับ ก็จะเห็นว่าราคาก็ยังยื้อแถวประมาณ 21 บาทได้ ดังนั้นแถว 21 บาทผมมองว่าอาจจะมี rebound มากกว่า เพราะว่า SET Index มันเป็น false break ถูกไหมครับ ดังนั้นหุ้นรายตัวเนี่ยที่หลุดเส้น 200 อาจจะหลุดแบบ false break ก็ได้นะครับ เราก็เลยคิดว่าตัวของ Com7 มีโอกาสจะฟื้นนะ เป้าหมายคือประมาณช่วง 22.3 ถึงประมาณ 22.6 นะครับ แนวรับก็แถวนี้แหละ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 21 นะครับ TFEX ถามว่าถ้าเกิดถึงแนวต้านเนี่ยเราปิด long แล้วกลับมาเปิด short ได้ไหมผมว่ายังไม่ควร short นะครับ เพราะว่าภาพใหญ่อย่าลืมภาพใหญ่มันคือ false break นะเวลา false break แล้วปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็ยังไม่น่ารีบ short นะครับ WHA คุยไปแล้วเป็นหุ้นแนะนำนะครับ มาดูที่ตัวของดูโฮมบ้างนะครับ ก็ไอ้พวก Home Improvement เนี่ย ต้นสัปดาห์เราคุยไปที่ตัว Global เพราะ Global ตอนนั้นน่ะสัญญาณฟื้นมันชัดเจนนะครับ แต่ Global เนี่ยมันก็ขึ้นไป หา แนวต้านแล้วถูกไหมครับ เพราะว่าเราคุยไปว่าเส้น 20 เส้น 200 เนี่ยโซนแนวต้านดังนั้น Global อ่ะซื้อตามไม่ได้ละนะครับ ก็ต้องหา laggard เล่น ดูโฮมเนี่ย ก็สามารถเล่นเป็น laggard ได้เหมือนกัน เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าดูโฮมเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่เราแนะนำ global ไปเนี่ยเพราะว่าดูโฮมอ่ะตอนนั้นมันหลุดแนวรับอยู่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ดูโฮมเนี่ยสามารถดึงกลับมายืนในแนวรับได้ละ ก็คือที่หลุดไปเป็น false break นะครับ ดังนั้นดูโฮมเนี่ยผมว่าเล่นได้นะครับ 3.7 บวกลบเนี่ยก็เป็นแนวซื้อแนวส่วนแนวต้านก็แถว 4 บาท stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 3.54 สำหรับตัวของดูโฮม ส่วน BDMS เนี่ยก็ถือได้แหละนะครับ ผมว่ายังไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ถือได้แต่ผมคิดว่าแค่ตอนนี้ในกลุ่มของ Healthcare เนี่ย BCH กับ PR9 เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกแรกที่ rebound ได้ดีกว่า ส่วน STPI นี้ผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับคือก่อนหน้านี้เราให้เล่นไปที่ SMA 200 นะครับแต่มันก็กลับมา SMA 20 ละก็เลยคิดว่า ไม่รู้จะเล่นยังไงละนะครับก็รอไปแหละนะครับถ้าเกิดลงมาใกล้ SMA 200 ใหม่ก็ค่อยเล่นใหม่นะครับตรงนี้ก็ ไม่มีไอเดียในการเล่นเหมือนกันนะครับ ส่วน AP นะครับ AP ก็ SMA 200 เห็นไหมครับก็แตะไปก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาแต่ขึ้นมาขนาดนี้มันก็ไม่ค่อยอยากให้มาไล่แล้วล่ะนะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็เริ่มเป็นแนวต้านของเส้น downtrend ละคือถึงมันเบรกเนี่ยก็น่าจะเป็นการเบรกแบบ pull back นะครับดังนั้นตัว AP แถวนี้ก็ไม่ใช่จุดในการเล่นเหมือนกันนะครับ มาที่ตัวของ Amazon 80 นะครับคือเราน่าจะมีการส่งใน Technical Talk ออกไปว่าตอนต้นสัปดาห์นะว่าถ้าเกิดจะเล่นเก็งกำไร rebound ในหุ้นกลุ่ม tech เนี่ยนะครับเราจะชอบ2ตัวนะครับในหุ้นที่มันเป็น Mag 7 เนี่ยก็จะมี Amazon กับ Microsoft นะครับเนื่องจากว่า Amazon เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันถอยลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ย200 วันนะครับก็คือ downside มันดูจำกัดมากกว่านะครับดังนั้นถ้าเล่น rebound ก็เล่นพวกตัว downside จำกัดเนี่ยก็เหมาะกับการเล่นนะครับ Amazon เนี่ยแนวรับมันแถวเส้น200นะครับแถวประมาณ 1.8 นะครับส่วน เส้น 20 1.92 เนี่ยจะเป็นแนวต้านนะครับอันนี้คือตัว Amazon 80 นะครับ ส่วน Nvidia นะครับ Nvidia ตอนแรกเราอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่า Nvidia เนี่ยมันเป็นหุ้นที่อยู่โซนสูงนะครับเป็นหุ้นที่อยู่โซนสูงแล้วก็ปรับตัว ลงมานะครับแต่ตอนนี้ผมว่าเริ่มพอไหวละสำหรับตัว Nvidia นะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยยังโดน ฉุดลงมาต่อนะครับซึ่งผมมองว่าแถวๆประมาณ28 หรือ 27.25 เนี่ยก็เริ่มรับได้แล้วนะครับแต่อย่าลืมว่าภาพใหญ่เนี่ยเรายังมองว่า tech เนี่ยยังไม่น่าทำ new high นะครับคือช่วงนี้คือเล่นเพื่อ technical rebound เฉยๆนะก็ตีง่ายรับประมาณ28นะครับแนวต้านแถวประมาณใกล้ๆ31ถ้าเกิดลงมาต่ำกว่า 26.25 เนี่ยก็ stop ไปสำหรับ Nvidia แต่ผมชอบ Amazon มากกว่านะเพราะว่า Amazon ผมเห็นเส้น200มันชัดกว่านะครับ ส่วนตัวของ MA80 นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นกรอบของ เป็นกรอบของ sideway down นะครับเป็นกรอบของ sideway down เราก็เลยต้องซื้อให้ได้ที่กรอบล่างนะครับตรงนี้มันขึ้นมากลางๆแล้วดังนั้นตรงนี้เล่นไม่ได้นะครับก็ต้องรอประมาณใกล้ๆ 1.7 สำหรับ MA80 นะครับ ส่วน CPO นะครับจะเห็นว่า มีสัญญาณการฟื้นตัวละนะครับสัญญาณการฟื้นตัวก็คือ bullish divergence นั่นเองเห็นไหมครับก็คือตรงนี้เกิด divergence ขึ้นมาละดังนั้น CPO ก็น่าจะฟื้นนะครับแนวต้าน 46 แนวรับ 44 stop loss ถ้าต่ำกว่า 43 นะครับ risk reward ประมาณ2 ต่อ 1 นะครับ สำหรับ GPSC เมื่อวานเราคุยไปว่า ก็เริ่มน่าสนใจแล้วนะครับเพราะว่ามันลงมาใกล้เส้นค่าเฉลี่ย200วันนะประมาณ 34 35เนี่ยก็เป็นแนวซื้อได้นะครับส่วนแนวต้านคือเส้น20ประมาณใกล้ๆตรง38แต่อย่าลืมว่าเส้น20มันจะลงมาเรื่อยอาจจะมาเจอที่37ก็ได้สำหรับตัวของ GPSC นะครับดังนั้นแถวนี้ก็ถือว่ารับสะสมได้นะครับ ส่วน SCGP นะครับ SCGP เราคุยไปเมื่อวานว่า ไอ้แกปเนี่ยผมคิดว่าปิดแต่ตอนเมื่อวานเนี่ยเราไม่ค่อยอยากให้เล่นเพราะว่าถ้าซื้อที่แกปแล้ว stop loss low เดิมอ่ะมัน risk reward ไม่ได้แต่สังเกตไหมวันนี้ผมว่าได้ละนะครับเพราะเมื่อวานมันปิดตรงนี้นะครับมันปิด 15.7 ถ้าเราเอา 16.1 เนี่ยมันไม่เยอะแต่ตรงนี้มันปิด 15.4 นะครับ แล้วเราเอาที่เดิม 16.1 เนี่ยก็เห็นว่าด้านบนเนี่ยก็ประมาณ7ช่อง แต่ถ้าเกิดผิดเนี่ย ผิดก็ลดเอา15เลยก็ได้นะครับผิดก็เสียประมาณ4ช่องนะครับดังนั้น SCGP เนี่ยอาจจะเล่นเพื่อ ขึ้นไปปิดแกปได้นะจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมราคามันต่างกันแค่นิดเดียวแหละนะครับแค่ 15.7 เนี่ยตรงนี้เล่นไม่ได้เพราะ risk reward ไม่ได้แต่มา 15.4 เนี่ยเล่นได้เพราะ risk reward เนี่ยมันดีขึ้นนะครับดังนั้นก็เก็งกำไรระยะสั้นได้สำหรับ SCGP นะครับส่วน Google ผมไม่ค่อยอยากให้ตามเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวของ Google เนี่ยมันมีแกปที่ผมระวังอยู่มากกว่านะครับเดี๋ยวลองดูผมให้ดูกราฟตัว Google นะครับ นี่นะครับ Google เนี่ย มันเปิดแกปขึ้นไปวันนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าแกปตรงเนี้ยมีความเสี่ยงต่อการจะปิดเหมือนกันเพราะว่าในภาพใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นพวกตัวของ bearish divergence อยู่นะผมเลยไม่ค่อยอยากให้มาไล่ราคา Google ในโซนสูงนะครับ ส่วนตัวของ Ditto นะครับ Ditto ผมว่าเก็งกำไรได้ที่หลุดเส้น200มาอาจจะเป็น false break ก็ได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเริ่มยืนในที่ 10.8 ละถ้าเล่นก็ stop loss ตรงนี้เลยนะครับก็รับ11บาทถ้าฟื้นก็ 11.6 ถึง12บาทสำหรับตัวของ Ditto นะครับ ส่วน Ori นะครับ Ori ก็เริ่มฟื้นแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่น่าเล่นละเพราะว่าใกล้เส้น200วันละนะครับ200วันก็จะเป็นแนวต้านสำหรับ Ori นะครับส่วนแนวรับ2บาทนะครับก็ค่อนข้างลึกนะครับ ส่วนตัวของ Mint นะครับก็เป็นหุ้นแนะนำไปเมื่อวานก็คิดว่าน่าจะอยู่ในรอบของการ rebound แหละนะครับถ้ามีทุนอยู่ 21.2 เนี่ยก็ถือต่อนะครับคิดว่ายัง rebound ได้ต่อสำหรับตัวของ Mint นะครับส่วน TCAP ก็ เป็นหุ้นในกลุ่มธนาคารที่เราคอมเมนต์ไปว่าเราชอบที่สุดในช่วงนี้นะครับเพราะว่า TCAP มันเป็นตัวเดียวที่ break high แล้วเราเห็นว่ามันเป็น convergence นะครับดังนั้นกราฟมันก็ดูดีสุดแหละแต่ว่ามันตรงราคาตรงนี้ก็คิดว่า มาไล่ตามเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มนะครับถ้าถามแนวต้านผมคิดว่าคงมีอยู่แล้วนะครับถ้ามีอยู่แล้วก็คือจะรอหาจังหวะขายนะครับถ้ารอหาจังหวะขายผมว่าประมาณสักใกล้ๆตรง 56.5 หรือ 57 เนี่ยประมาณตรงเนี้ยนะครับมันจะ overshoot ไปหน่อยถ้าเกิดขึ้นไปประมาณนั้นเนี่ยผมว่าขายสำหรับตัวของ TCAP นะครับ เราคุย Global ไปแล้วนะครับ คุย ดูโฮมไปแล้วนะครับ แล้ว Home Pro ล่ะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็นว่า Home Pro ก็ฟื้นแล้วเหมือนกัน ดังนั้นตรงนี้เล่นไม่ได้นะผมเลยคิดว่า ตัวของถ้าเล่นตรงนี้นะครับดูโฮมเนี่ยดูน่าสนใจมากที่สุดนะครับ คือ Home Pro อ่ะน่าจะฟื้นแหละ แต่ว่าซื้อตรงนี้มันแค่ไม่ทันนะครับ อาจจะฟื้นไปแถวประมาณ 6.5 สำหรับตัวของ Home Pro ส่วนตัวของ Tasco นะครับ Tasco ก็ sideway แหละนะครับ 13.6 แนวรับ 14.6 แนวต้านนะครับ ก็เล่นตามกรอบ sideway นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสัมมนา 28 จะมีรหัสเข้าเหมือนซูมหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนทางทีมงานจะเปลี่ยน ตัวไลฟ์เนี่ยเป็นโปรแกรม Vimeo นะครับเพราะว่าต้นปีเราไลฟ์กันเนี่ยเราไลฟ์ด้วย Zoom นะครับผมเลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ระบบตรงนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ส่วน AOT นะผมว่าตอนนี้ก็ดูโดดเด่นแหละนะครับเพราะว่า AOT เนี่ยกำลังทดสอบแนวต้านอยู่ ถ้ามันเบรกขึ้นไปเนี่ยจะเป็นหุ้นใหญ่ที่เป็น leader ของรอบถัดไปก็ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดไม่มี AOT เลยตอนที่มันลงมาแถวเส้น 200 หรือที่เราบอกให้สะสมตอนที่แบบหวัง Golden Cross เนี่ย เราไม่มีเลยเนี่ย เราคิดว่าเซ็ตจะฟื้นเนี่ยผมว่าอย่างน้อยต้องซื้อติดเบรกไว้หน่อยละสำหรับตัวของ AOT นะครับ CPO มันแค่ bullish divergence มันคงไม่ใช่ขนาดถัวนะครับ โอเคนะครับ เวลาเราก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออีก 2 ตัวแล้วกันนะครับ Tencent 80 นะครับ Tencent ก็ rebound ขึ้นมานะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ขนาด bull มากนะครับ ก็ประมาณ 25 เนี่ยก็แนวรับนะครับ แนวต้านก็ 28 ก็เล่นตามกรอบไปสำหรับตัวของ Tencent 80 นะครับ มาที่ Oracle นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็Oracle ก็โอ้โหเป็นหุ้นที่ ลงมาแรงเหมือนกันนะครับ ถ้าจำได้คือวันที่มันมีประกาศดีลอะไรกันนะครับ เปิด gap กระโดดไป 3-40% แต่ตอนนี้ gap ก็ปิดแล้ว แล้วก็ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ตรงนี้ผมว่าเล่นได้นะครับ เพราะว่า Oracle เนี่ย มันลงมาจนเกิด bullish divergence ละนะครับ ส่วน Eli Lilly อ่ะมันไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ ถ้าจำได้ Eli Lilly เนี่ยเราเคยคุยไปที่ผมเอาภาพ XLV มาคุยเนี่ยว่า Eli Lilly มันน่ารับแถวตรงนี้แถวประมาณ 1.3 เลยด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นไป 1.79 แล้ว ดังนั้นไม่ใช่จังหวะสวิตช์พวก Oracle ไป Eli Lilly แล้วนะครับ ดังนั้นให้เล่นตัว Oracle เนี่ยต่อแหละนะครับ เพราะ Eli Lilly ราคาก็ค่อนข้างจะลอยนะครับ ก็โอเควันนี้เราเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ ก็ เราเห็นการถามพวกเรื่องหุ้นสหรัฐมากขึ้นนะครับ คือจริงๆอ่ะนะครับ หุ้นสหรัฐอ่ะใช้เทคนิคได้ดีกว่าหุ้นไทยนะครับ เทคนิคจำง่ายๆนะครับ ยิ่งสภาพคล่องเยอะ ยิ่ง volume เยอะอ่ะยิ่งใช้ได้ดีนะครับ ดังนั้นตลาดหุ้นสหรัฐใหญ่กว่าตลาดหุ้นไทยดังนั้นเทคนิคมันจะใช้ได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ โอเคนะวันนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ